สวัสดีนักลงทุนครับมาพบกับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะครับต้องบอกว่าดัชนีหุ้นไทยนะมีภาพของการ rebound ขึ้นมานะครับแต่ว่า ตัวหุ้นนะที่ขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกว่ามีอยู่ประมาณสัก2กลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะหนึ่งเลยตัวเดลต้า นะครับ2นะครับก็คือกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตร นะครับถามว่าโอ้โหทำไมวันนี้นะในส่วนของกลุ่มนี้ถึงขึ้นมานะเชื่อว่าถ้านักลงทุนที่ได้ติดตามในส่วนของ Double Espresso ของทางกรุงศรีในช่วงเช้าเนี่ยต้องบอกว่าทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเน้นย้ำมาตลอดนะว่า สัปดาห์นี้นะในส่วนของสเปรดปิโตรเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับรวมถึงได้อานิสงส์นะในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่เด้งขึ้นมายืนเหนือ60เหรียญด้วยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมกันนะครับผมช่วงเช้านะครับเซ็นเด็กนะครับ บวกมาเกือบ10จุดนะครับปิดไป1245นะประมาณนี้นะเรียกว่าถึงกลับมาสู่เลเวลที่เป็นเลเวลสำคัญเลยนะแนวรับรอบก่อนนะครับ volume การซื้อขายนะครับ 22,000 ล้านบาทนะก็ถือว่ากลางๆนะครับ กลุ่มหุ้นนะครับที่นำขึ้นมานะอย่างที่บอกไปเนาะเดลต้าวันนี้เด้งบวกขึ้นมา 2.50 บาท นะครับแล้วก็ หลักๆส่วนอื่นเนี่ยนะจะเป็นกลุ่มพลังงานนะฮะอย่างเช่นปตท.นะครับสผ. IVL นะครับ ไทยออยล์ นะครับ SPRC นะครับพวกนี้ขึ้นมากันหมดเลย นะปตท. GCR IRPC พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับพลังงานแล้วก็ปิโตร นะครับก็ประเด็นครับตามที่เรียนให้นะเรื่องของตัวราคาน้ำมันที่ขึ้นมานะแล้วก็ในส่วนของสเปรดปิโตรที่ปรับตัวขึ้นนั่นเองในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วน <coughs> ตัวเดียว ส่วน Advance นะยังคงทำ all time high นะครับวันนี้บวกมา4บาทนะครับ ส่วน ตัวอื่นนะครับจะเป็น BDMSR วันนี้เด้งขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากตกใจนะครับในเรื่องของตัวประกันเหมาจ่ายนะครับที่ บริษัท AIA นะครับอาจจะยกเลิกไปนะครับ CPN นะครับ CPO นะครับ AOT Home Pro แล้วก็ Finance วันนี้มีภาพการ rebound ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะฝั่งที่เป็นบวกนะครับหลักๆคือ Delta นะครับแล้วก็พลังงานปิโตรนะครับอาจจะมี Advance อีกตัวหนึ่งนะครับส่วน Finance เป็นภาพของการ rebound ขึ้นมาเฉยๆ ส่วนฝั่งที่เป็นลบนะครับก็เรียกว่าสลับกลุ่มก็แล้วกันนะครับวันนี้กลุ่มแบงค์เนี่ยโดนแรงขายเข้ามานะฮะ นี่นะฮะ KTB SCB BBL วันนี้ย่อลงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ กลับ ในส่วนของมิ้นนะวันนี้มีแรงขายเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับส่วนตัวอื่นก็เป็น ลักษณะย่อลงมาเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีนัยยะอะไรเท่าไหร่ โอเคอันนี้เป็นภาพรวมนะครับของฝั่งที่เป็นบวกแล้วก็ลบในช่วงเช้านะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูกันต่อในส่วนของ ตลาดรอบบ้านเรานะต้องบอกว่าส่วนใหญ่วันนี้ยังอยู่ในแดนบวกกันนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของญี่ปุ่นนะครับหลังจาก ประเด็นเรื่องยุบสภานะครับก็ตรงนี้ก็บวกมา 2-3 วันติดๆกันนะครับ เกาหลีใต้นะครับ ไต้หวันฮ่องกงนะครับกินในแดนบวกนะครับส่วนจีนย่อลงเล็กน้อยนะฮะ ฟิลิปปินส์อินโดบวกเช่นกันนะแล้วก็บ้านเราด้วยนะส่วนเวียดนามนะวันนี้ เรียกว่าลดความร้อนแรงนะครับเพราะว่าของหุ้นเวียดนามเนี่ยทำ all time high มาต่อเนื่องเลยนะครับประมาณ3วันแล้วนะครับวันนี้มีการแดงๆก็เป็นลักษณะ เรียกว่าลดความแรงแล้วกัน ดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ Future อยู่แดนลบนะครับ ดาวโจนส์ Future ลบ148นะ NASDAQ Future ลบ60ส่วนราคาน้ำมันนะครับลบมา25เซนต์นะครับ 60.74 ทองคำนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับบวกมา40เหรียญเลยทีเดียวนะฮะ ในประเทศบวกมา650นะฮะ ดอลลาร์ 99.16 นะครับ เงินบาท 31.46 นะฮะแล้วก็บอนด์ยิว 4.17 โอเค ทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับผมทางด้าน แนวโน้มนะในช่วงบ่ายกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเซตกราฟแป๊บนึง โอเคทีนี้เราไปดูโมเมนตัมช่วงบ่ายนะครับเรายังมองว่าช่วงบ่ายมีโอกาสสูงนะที่ตัว SET Index เนี่ยน่าจะยังอยู่ในภาพของการ rebound นะเนื่องจากว่าก็อย่างที่เราเห็นนะว่า sector ใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพลังงาน ปิโตรนะครับไฟแนนซ์เด้งขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของเดลต้าพวกนี้นะครับน่าที่จะช่วยทำให้ตัวดัชนียืนแดนบวกได้ต่อ นะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นลบวันนี้เนี่ยอย่างเช่นกลุ่มแบงค์ที่มีแรงขายเนี่ยก็ขายแบบ เรียกว่าขายเบาๆอ่ะเนาะไม่ได้แบบลงมาลึกอะไรมากมายนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ในส่วนของทิสโก้เนี่ยประกาศงบมาก็ปรากฏว่าออกมาตามคาดนะครับก็ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ miss ไปจากที่ทางวิเคราะห์เราเนี่ยมองเอาไว้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยยังเชื่อว่าในส่วนของแรงขายของกลุ่มแบงก์เนี่ย นะครับดูแล้วน่าจะไม่หนักมือมากนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ย ในส่วนของช่วงบ่ายนะฮะตัว SET Index เนี่ยเรามองเป็น ภาพการยืนแดนบวกนะครับกรอบอยู่ประมาณสัก1240นะครับถึง1255นะกรอบนี้ โดยช่วงบ่ายนะครับให้น้ำหนักกับกลุ่มโรงกลั่นปิโตรก็คือพลังงานแล้วก็ปิโตรนั่นแหละนะครับก็ตามที่เราเห็นเลยนะครับว่า หุ้นพวกนี้ช่วงเช้าเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งเราแนะนำตั้งแต่ช่วง วันจันทร์กันมาแล้วนะครับตั้งแต่เราเห็น spread เนี่ยเราก็เริ่มมาแนะนำกันอยู่แล้วนะครับก็ช่วงบ่ายแนะนำเป็นปตท.นะครับปตท. GC แล้วก็ IVL นั่นเอง ส่วนฝั่งเทคนิคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนิดหนึ่งนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยภาพมัน เรียกว่าเกือบจะดีแล้วอีกนิดนึงนะ เนาะอีกนิดนึงนะครับก็คืออยากให้มันวิ่งเข้าไปนะฮะ ไปยืนประมาณสัก1245 1246ไปยืนแน่นๆ ตรงเนี้ยถึงจะดีตอนนี้มันใกล้จะดีแล้ว คือจะบอกว่าดีมันก็ไม่ได้แบบโอ้ดีเวอร์วังอะไรฮะแต่ว่าเหมือนกับว่า อย่างน้อยเนี่ยมันก็กลับขึ้นมายืนแนวรับสำคัญเดิมได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นตรงนี้นะฮะช่วงบ่ายเนี่ยเรายังมองว่าตัว Index น่าที่จะให้ภาพของการ ขึ้นยืนได้นะ1245นะฮะ เรามองเราให้น้ำหนักการขึ้นยืนนะครับ1245นะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวภาพ Index เนี่ยนะครับมีภาพของการเล่นเก็งกำไรรอบสั้นได้นะครับ โดยแนวต้านในรอบนี้เนี่ยเรามองไปตรงบริเวณเส้น10วันแหละ นะครับก็ประมาณสักโซน1250 1255เป็นแนวในการทำกำไร นะแต่ว่าต้องเรียนนักลงทุนนะครับว่าถึงแม้ว่าจะขึ้นมายืนในกรอบ1245ได้นะแต่ว่าภาพรวมต้องบอกว่ายังค่อนข้างอ่อนแอนะครับเพราะว่าการเด้งขึ้นเนี่ย นะครับยังไม่สามารถที่จะไปแตะเส้น10วันได้นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ เน้นเรื่องของการเข้าซื้อเล่น rebound ระยะสั้นไปก่อน นะครับยืนระยะสั้นไปก่อน นะครับรอจนกว่าภาพมันจะชัดเจนนิดนึงนะนักลงทุนก็คือกลับมาในกรอบได้ นะครับแล้วก็มาแตะเส้น10วันอันเนี้ยมันจะทำให้ภาพการ rebound มีความมีน้ำหนักมากขึ้น นะครับส่วนแนวรับรอบบ่ายให้ไว้ประมาณ 1240นั่นเอง นะครับส่วน indicator ยังไม่ได้มีนัยยะอะไรนะฮะ RSI ขึ้นแต่ว่า MACD ยังลง นะครับก็เป็นแบบอย่างที่เรา comment ไปนะครับว่าภาพเนี่ยมันยังเป็นภาพของการ technical rebound เฉยๆเรายังไม่ได้ให้น้ำหนักว่าเด้งปุ๊บจะวิ่งได้ต่อวิ่งได้ไกลอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคทีนี้เราไปดูต่อนะครับในส่วนของ ตัวกราฟเทคนิคนะวันนี้เลือกเป็นตัวปิโตเลยทั้งคู่เลยนะครับก็ตามธีมที่เราแนะนำกันมานะครับ ตัวแรกเป็นตัวปตท GC นะครับก็ให้ภาพการกลับตัวนะฮะ กระทะหงายชัดเจนตัวนี้เพิ่งแนะนำไปเมื่อวันจันทร์นะฮะเพิ่งแนะนำไปเมื่อวันจันทร์ นะครับวันนี้ขึ้นมาใกล้ๆถึงแนวต้านแรกแล้วประมาณ 22.7 นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าดูดีนะครับก็มีภาพของการเด้งขึ้นมานะครับถ้าขึ้นมาผ่านตรง 22.7 ได้ตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นผ่านไฮเดิมด้วยแนวเส้น200วันด้วยนะภาพมันก็จะดูดีมากขึ้น ในขณะที่พวก indicator ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร MACD ยกตัวขึ้น RSI ยกตัวขึ้นยืนเหนือ50แล้วก็ MACD ยืนเหนือ0นะครับ แนะนำเก็งกำไรต่อนะครับแนวรับ 22.4 แนวต้าน 23.3 นะครับทะลอที่22 บาท อีกตัวหนึ่งนะเป็น IRPC ก็เช่นกันนะครับตัวนี้ก็ล้อไปกับ ในส่วนของ spread ปิโตนะครับที่ดีขึ้น IRPC ก็เป็นหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นโรงกลั่นนะแต่ว่าเขามีสัดส่วนในเรื่องของปิโตค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ภาพรวมนะเป็นการกลับตัวแบบตัว W แต่ตัว IRPC จะสวยกว่าด้วยนะครับเพราะว่าตัวเส้น10วันเนี่ยตัด200วันขึ้นมาตัวนี้นะฮะ อันนี้คือถือว่าสวยเลยนะครับเพราะว่าเส้นระยะสั้นตัดระยะยาวขึ้น นะมองเป็นสัญญาณซื้อรอบใหม่ได้นะครับ แล้วก็ indicator นะฮะ สนับสนุน นะรวมถึง volume นะฮะเร่งตัวขึ้นมาต่อเนื่อง นะครับก็แนะนำเป็นการเก็งกำไรนะครับ แนวรับ 1.11 นะครับแนวต้าน 1.18 นะครับเป็นโซน high เดิม โซนที่ติดบ่อยๆโซนประมาณนี้โซนเนี้ยนะฮะ ที่ติดบ่อยๆนะครับแล้วก็ แนว cut loss 1.08 โอเคทีนี้เราไปดูในส่วนของข่าวอื่นๆนะครับวันนี้ต้องบอกว่าข่าวหลักๆเลยนะครับคือตัวนี้เลยนะคือกรมเชื้อเพลิงครับ เตรียมที่จะปลดล็อกนะครับขยายต่อสัญญาปิโตรเลียม นะครับเตรียมชงครม.ชุดใหม่แก้กฎหมายนะฮะปิดทางซ้ำรอยแหล่งเอราวัณนั่นเอง นะครับซึ่งต้องเรียนทั้งตรงอย่างนี้นะฮะว่าเผื่อบางท่านจะยังไม่เข้าใจนะฮะ คือพวกสัญญาแหล่งปิโตรเลียมพวกนี้นะครับเราจะเป็นลักษณะของการเข้าไปประมูลสัมปทาน โอเคไหมเป็นการประมูลสัมปทานอาจจะระยะเวลาสัก20ปี30ปีอะไรก็ว่ากันไป นะครับหลังจากหมดปุ๊บประมูลใหม่ โอเคไหม ประมูลใหม่ นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมัน แหล่งเอราวัณเนี่ยมันเคยมีปัญหาในจุดนั้นนะเรื่องของการประมูลใหม่กันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทาง กรมเชื้อเพลิงเนี่ยเตรียมที่จะเป็นลักษณะของการขยายต่อสัญญา ขยายต่อสัญญาก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าใครที่ได้สัมปทานเดิม นะครับถ้าได้มีการพูดคุยเรื่องของการส่วนแบ่งอะไรพวกนี้นะครับรายได้กำไรตรงนี้ นะครับสามารถที่จะต่อสัญญาได้เลยนะโดยไม่ต้องประมูลใหม่นั่นเอง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะข้อเราเนี่ยมองเป็นบวกนะครับให้กับตัวปตท.สผ. นะครับโดยทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยให้ราคาพื้นฐานที่134บาท นะครับเนื่องจากว่ามองเรื่องของการต่ออายุสัมปทานตรงนี้ ออกไปเนี่ยมันจะเป็นบวก นะครับโดยก็คือมันไม่ต้องเปิดประมูลใหม่ แล้วมันก็จะทำให้เรื่องของการ วาง การดำเนินการนะเรื่องของการ ขุดเจาะขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อมาขายเนี่ยนะครับมันเป็นไปด้วยความ ต่อเนื่อง นะครับแล้วก็เรื่องของตัวโครงสร้างรายได้ของสผ.เนี่ยมันก็น่าที่จะมีความ smooth มากขึ้น นะครับก็คือเหมือนกับว่าบางคนจะกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวหมดสัมปทานเดี๋ยวเอ๊ะประมูลใหม่เนี่ยจะได้หรือเปล่านึกภาพออกไหมฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีการเจรจาเรื่องส่วนแบ่งรายได้กับภาครัฐ มันก็ทำให้ตัวการขุดเจาะในส่วนของตัวแก๊สเนี่ยขึ้นมานะครับมีความต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ตัวรายได้มีความต่อเนื่องด้วยเช่นกัน นะครับซึ่งทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยนะครับก็ ให้ข้อมูลมานะว่ามี2แหล่งนะที่น่าจะ หมดเร็วๆนี้นะคือมีแหล่ง สินภูห่อมนะฮะ2ป่านี้เป็น 2% นะของตัวปริมาณขายของสผ.นะครับแล้วก็ตัว S1 อันนี้ 4% ของปริมาณขายนะซึ่งจะหมด นะฮะหมดสัมปทานเนี่ยในช่วง 2029 ถึง 2031 อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะเป็นข่าวดีเลยนะสำหรับตัวปตท.สผ.นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ปตท. DC ก็เป็นหุ้นเราแนะนำช่วงบ่ายอยู่แล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมา KBank นะแนวรับนะฮะ KBank วันนี้ย่อลงมานะครับจนเกือบถึงแนวรับที่เราให้ไว้เลยเนาะเส้นสีฟ้าตัวนี้ นะครับประมาณสัก188เนาะประมาณนี้นะก็ดูโซนนั้นเป็นแนวรับได้นะครับ แรงซื้อวันนี้มาจากส่วนไหนต่างชาติหรือสถาบันตอนนี้ ยังไม่ทราบนะยังไม่ทราบนะครับ ต้องรอช่วงเย็นนะครับ BA โอ้15 บาทช่องเดียวเองก็ยังถือได้นะฮะยังไม่ได้มีอะไรนะครับยกเว้นว่าหลุด 14.6 แล้วกันเนาะเส้น50 วันตรงนั้นก็จะเป็นจุดในการล็อก ความเสี่ยงออกไป Tasco เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ย วันที่มันขึ้นมาแรงๆตรงเนี้ย Tasco เนี่ยนะตัวเนี้ยนะฮะเนี่ยวันที่มันเปิดกระโดดขึ้นมาที่ทางสหรัฐเข้าไปในแหล่งเวเนนะเข้าไปที่เวเนนะฮะ อันเนี้ยผมเตือนเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ พยายามออกมาเตือนเลยนะฮะว่าแบบถ้าจะกินกำไรอย่าติดเนาะเพราะว่า ตัวทัสโก้เนี่ยโอเคแหละเรื่องของ ตัวแหล่งน้ำมันเวเนเนี่ยที่ทางสหรัฐเข้าไปดูแลเนี่ยนะมันจะมองเป็นบวกทางทัสโก้นะครับเนื่องจากว่าตัว เครื่องจักรของตัวทัสโก้เนี่ยนะเขาออกแบบมาจากตัว heavy oil นะครับของทาง เวเนเป็นหลักนะครับเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกมันเป็น น้ำมันนะครับที่มีคุณภาพต่ำ นะครับมันมีพวก เขาเรียกปนเปื้อนสูงนะครับมันก็เลยทำให้ราคาต่ำ แต่กลับกันครับเวลาเราจะมาผลิตพวกยางมะตอยอะไรพวกนี้มันจะใช้พวกนี้ได้ นะครับมันก็จะทำให้ต้นทุนเขาเนี่ยลดลง นะครับซึ่ง หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยเขาแบนการส่งออกน้ำมันของเวเนเนี่ยนะครับทาสโก้ก็ต้องไปสั่งจากแหล่งอื่น ซึ่งมันทำให้ต้นทุนเขาขึ้น นะครับแล้วก็พอสหรัฐเข้าไปเวเนนะก็ทำให้ คาดการณ์กันนะว่า ทาสโก้เนี่ยน่าจะกลับมาสั่งซื้อนะในส่วนของน้ำมันที่เวเนได้ นะแต่วันนั้นเนี่ยวันที่มันเด้งขึ้นไปแรงๆเนี่ยผมเตือนเอาไว้แล้ว ผมเตือนเอาไว้เลยผมจำได้เลยนะฮะว่าอันนี้ที่เตือนเนี่ยเพราะว่าทางนักวิเคราะห์เราฝากเตือนมานะฮะนักวิเคราะห์เรานะคุณเบ้งเขา cover อยู่แล้วเขาฝากเตือนมาเลยว่านักทุนอย่าเพิ่งรีบตีความเป็นบวกขนาดนั้น นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการสั่งน้ำมันเนี่ย มันจะมี lag time นะครับซึ่งทางคุณเบ้งเนี่ยมองว่าเร็วสุดนะฮะเร็วสุดเลยนะ น่าจะเป็นช่วงไตรมาส 4นะครับตรงนี้เราเตือนกันมาตลอดนะว่าเล่นได้เนาะเก็งกำไรได้แต่อย่าติดนะเพราะว่า มันยังไม่ได้เอฟเฟกในช่วงนี้เลยนะครับนี่เลยนะเห็นไหมว่ามีนักทุนถามมาทันทีเลยนะว่าติดแล้วนะฮะ 14.5 ทำยังไงดีนะครับก็ ต้องเรียนอย่างนี้นะว่าถ้าตรงกราฟเนี่ยมันยังพอไหวนะมันยังพอลุ้นได้ นะครับยังพอถือลุ้นได้นะเพราะยังไม่ได้หลุดเส้น50วันลงมานะครับเอาเป็นว่า ถ้าหลุด14บาทก็แล้วกันโซนนี้ก็คงจะเป็นจุดที่เราต้องยอมแล้วแหละ นะแต่ถ้ายังไม่หลุดก็อาจจะยื้อๆได้นะครับแล้วก็รอจังหวะการเด้ง rebound ขึ้นไปแล้วก็ดูจังหวะในการ เล่นรอบปล่อยของออกไปนะแต่ว่า อย่างทุนที่ถามมาเนี่ยได้เข้าใจนะในรายละเอียดนะครับว่า สิ่งที่เราคิดเนี่ยน้ำมันเวเนเข้ามาเนาะโอ้เดี๋ยวต้องดีแล้วต้องดีแล้วแต่ว่าไม่ใช่มันยังไม่ได้มาช่วงนี้เนาะมันมี lag time มันมี lag time ซึ่งยาวมากเพราะนั้นไตรมาส1 2 3เนี่ยเขายังต้องใช้น้ำมันที่เป็นต้นทุนสูงอยู่นึกภาพออกเนาะเพราะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าทางสหรัฐเนี่ย จะยังไงต่ออะไรพวกนี้นะครับอย่าเพิ่งตีความเป็นบวกขนาดนั้นนะครับ Advance ถ้ามีอยู่นะครับไม่หลุด330เนี่ยผมว่าแนะนำ run trend เลยนะครับเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาค่อนข้างชัด นะครับแล้วก็ไปลุ้นแนวต้าน high เดิมนะประมาณ342นะครับแต่ถ้าหลุด330อันนี้ล็อกกำไรปตท.ไปดูแนวปิด gap แล้วกันนะครับ 33.5 นะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแนวต้าน BDMS ยังไม่ใช่จุดซื้อนะฮะ ยังไม่ใช่จุดซื้อนะฮะ เนี่ยฮะมันเด้งขึ้นมาก็จริงนะแต่ว่า ยังไม่ได้ผ่านแนวเส้น10วันที่เราบอกไว้เนาะ แล้วก็ตัวแท่งเทียนก็ยังไม่ได้ผ่านไฮเดิมเมื่อวานนี้ด้วย นะครับภาพรวมยังไม่ได้มีน้ำหนักมากขนาดนั้นนะแล้วก็การเด้งขึ้นมานั้นคุณลองสังเกตดู นะครับการเด้งขึ้นมา MACD ยังลงเห็นไหมเอ่ย volume มีไหม volume น้อยด้วยนะครับวันลง volume เยอะ วันลง volume เยอะวันเด้ง volume น้อยนะยังเชื่อใจไม่ได้นะครับ BA นะครับ BA แนวต้านเส้น200แล้วกันนะครับประมาณสัก 15.2 15.2 15.3 นะครับประมาณโซนนี้ก่อน การบินไทยนะครับ การบินไทยยังไม่มีแนวรับให้นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ อาจจะตอบแบบงงๆเนาะอะไรกันถามแนวรับบอกไม่มีแนวรับ <laughs> นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เข้า concept ที่เราวางเอาไว้ให้นะครับเพราะว่า concept ที่เราวางเอาไว้ให้นะ สำหรับนักทุนที่ตามกันมานานเนี่ยก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า เวลาหุ้นที่มันลงต่ำกว่าทุกเส้นแบบเนี้ย เนี่ยนะฮะทุกเส้นเลยผมจะมีเส้น10 50 200พวกเนี้ยนับเวลาลงต่ำกว่าทุกเส้นแบบเนี้ยนะฮะ เนี่ยผมจะไม่ให้ซื้อ นะผมจะยังไม่ให้ซื้อ นะครับภาพมันจะคล้ายๆกับ BDMS เนี่ย ไอ้แล้วเห็นไหมเวลาลงต่ำกว่าทุกเส้นเนี่ย ผมจะไม่แนะนำเห็นไหมฮะเวลาเพราะเราไม่รู้นะว่าต่อไปมันจะลงหรือเปล่าเห็นไหมฮะแล้วสุดท้ายมันลงแบบเนี้ย ถ้าเราเกิดเข้าไป แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เข้าไปแบบไม่มีเงื่อนไขของการเข้าซื้อที่ชัดเจนเนี่ยเวลามันติดสมมุตินะสมมติคุณมาซื้อตรงนี้บอกว่าเอ้ยนี่ไงแนวรับนี่ไง ตรงเนี้ยแนวรับละเห็นไหมฮะ นะติดทีโอ้โหสองแท่งแดงยาวๆแบบนี้มันก็ไม่ไหวใช่ไหมฮะ เพราะนั้นพวกนี้ต้องมีจุดชัดเจนนะมีจุดชัดเจนซึ่งเงื่อนไขของเราง่ายมากครับก็คือ ยืนเส้น10นะครับอย่างน้อยๆยืนเส้น10นะหรือว่าถ้าคุณบอกคุณ trading เร็วมากก็ให้ยืนเส้น5วันก็ได้ นะครับพวกนั้นจะเป็นเงื่อนไขนะในการกำหนดจุดในการเข้าซื้อนะครับดีกว่าเรามอง ไม่มีเงื่อนไขเลยเวลายิ่งต่ำยิ่งซื้อยิ่งต่ำยิ่งซื้อนะแล้วเวลามันติดเวลาหุ้นมันลงเนาะลงยาวๆติดยาวๆพวกนี้นะเดี๋ยวมันจะเจ็บนะครับอันนี้ก็ฝากเตือนด้วยนะครับ บาบา80บาบา80ดูประมาณ7บาทนะฮะ7บาทแล้วก็ 7.45 นะครับสปาเหรอครับสปา ยังไม่มีอัปเดตอะไรนะครับ ยังไม่มีอัปเดตอะไร ทรงกราฟก็ยังเป็นช่วง พักตัวนะยังคือมองเป็นขึ้นมันก็พอมองได้ นะมองเป็นขึ้นก็พอมองได้เนาะแต่ว่าเวลามันขึ้นแล้วเวลาย่อมันย่อลงแรงเหมือนกันเนี่ย นะครับก็ รอดูชัดเจนนิดนึงแล้วกันนะครับหรือว่าจะมีตัว preview งบ Q4 ตลอดจนถึง ปีนี้ออกมาก่อนนะผมว่ามันน่าจะทำให้ตอบโจทย์ได้มากกว่านี้เนาะ บีกิมตามเงื่อนไขนะครับยังไม่เข้าเนาะก็ยังไม่มียังไม่รับดีกว่า นะครับไม่เอาCPO ก็ตามนี้เลยนะฮะเห็นไหม ถ้าเราเอาเงื่อนไขที่จริงเนี้ยที่ผมบอกมาเนาะว่าเวลาหลุดเส้นทุกเส้นลงมาอย่างเช่นตรงเนี้ยคุณบอกว่าหลุดนิดเดียวหลุดตรงเนี้ยโลเดิมลงมาเนี่ยเราไม่ซื้อเห็นไหมฮะว่าเราจะรอดจากการลงมาแรงๆเห็นไหมเอ่ย หลายตัวแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยที่ดูเนี่ยตัวเนี้ย CPO BDMS การบินไทย B กริมพวกเนี้ยนะครับหลายตัวมากนะครับเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยย้ำกันทุกวันนะครับนั้นคุณพยายาม พยายามเปิดกราฟนะฮะเราก็ลอง backtest ดูนะฮะว่าไอสิ่งที่ผมแนะนำไปมันโอเคไหมใช้ได้ผลไหมนะแต่ผมต้องบอกวันนี้ว่า ถ้ามันใช้ไม่ได้เราไม่กล้ามาพูดกันหรอกเอาแบบพูดตรงๆนะฮะมันใช้ได้นะฮะแต่ว่า ก็ต้องบอกมันอาจจะไม่ได้ 100% นะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันจะช่วย เรื่องของการคุมความเสี่ยงให้กับนักลงทุนนะครับเราจะไม่เข้า ในกลุ่มหุ้นหรือตัวหุ้นที่มันยังเป็นแนวโน้มลงแบบชัดๆอย่างเงี้ยเราจะไม่เล่นนึกภาพออกเนาะเราจะเข้าก็ต่อเมื่อมันมีภาพของการ rebound ขึ้นมานะครับยอมซื้อแพงนิดนึงนะครับแต่ว่า ถือหุ้นน้อยถือหุ้นระยะสั้นๆหน่อยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมเชื่อว่าแบบนั้นมันน่าจะสบายใจกว่า สุดท้ายเดลต้านะครับเดลต้าก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวอะไรที่ชัดเจนนะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้หลุดเส้น200แต่ว่าการเด้งก็ดูแล้ว แรงซื้ออะไรหรือว่าโมเมนตัมของ indicator ก็ยังไม่ได้สนับสนุนมากนัก นะครับก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักนะฮะ170อาจจะยากนิดนึงในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องติดตามกันนะครับ โอเคครับผมในส่วนของ ช่วงบ่ายนะครับก็ภาพสรุปประมาณนี้นะครับช่วงบ่ายเรายังมองโมเมนตัมมีโอกาสไปต่อนะครับมีโอกาสที่กลับขึ้นไปยืนในกรอบ1245นะครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการเด้งการขึ้นในรอบนี้เนี่ยเรายังมองภาพเป็นลักษณะของการ technical rebound แค่นั้นเองนะครับโดยให้ดูจังหวะในการขายเล่นรอบเนี่ยบริเวณสัก1250 1255แนวเส้น10วันนะครับช่วงนี้เน้น trading สั้นๆไปก่อนนะครับส่วน ถ้ามีการขึ้นไปและยืนเส้น10วันได้ตรงนั้นอาจจะมีการพลิกภาพนะฮะให้มีการ เด้งแรงๆได้สักหนึ่งรอบนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นภาพนั้นนะช่วงนี้ก็ trading กัน นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะแล้วก็กลับมาเจอใหม่ในวันนี้ครับสวัสดีครับ